ค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงของ AEC Plus กับเกษมสันต์พบกับอาจารย์เกษมสันต์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรรุ่งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์ต้องทักทายเป็นภาษาของสปป.
สบายดีสบายดีครับ
ลาวไหมคะสบายดี ก็สบายดีอาจารย์นะเพิ่งเดินทางกลับมาด้วยนะคะ
เมื่อวานจบจากรายการ
ค่ะ วันวันจันทร์ค่ะ
วิ่งตรงไปสนามบินนะครับแล้วก็ ขึ้นเครื่องบินเชียงรายจากเชียงรายนั่งรถไปสองชั่วโมง
อืมไปเชียงราย ค่ะ
ไปถึงชายแดน
อืม
ด่านเชียงของ
ค่ะ
นะครับข้ามสะพานไป
อืม
จากเชียงของนั่งรถไปอีกประมาณสี่ชั่วโมงครึ่ง
สี่ชั่วโมงครึ่ง
ไปถึงเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ว่าบ่อเต็นเพราะตรงนั้นเป็นอยู่ชายแดนระหว่างสปป.ลาวกับจีนเดี๋ยวจะเล่าละเอียดให้ฟัง
อืม โอ้โหค่ะ
ได้ได้ได้เรียนรู้อะไรมากมายแล้วก็ผมคิดว่าเป็นโอกาสของประเทศไทยเหมือนกันในการที่จะไปร่วมมือเขาตรงนั้นครับ
ค่ะน่าสนใจมากๆนะคะแต่ว่าอย่างวันนี้นะคะเรื่องราวพิเศษค่ะวันนี้เมื่อสามสิบหกปีที่แล้วเนี่ยระหว่างของเขมรที่กัมพูชาเขาเองก็มีสิ่งที่เขาภาคภูมิใจเช่นเดียวกันนะคะ
ครับวันที่เจ็ดมกราคมเจ็ดเนี่ยปรัมปรีนะครับการนับแบบกัมพูชามวยปีใบบวนปรัม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งสองสี่ห้า
มวยปีใบบนปรำค่ะ
นะครับพอหกก็เป็นปรัมมวย
อ่าค่ะ
เจ็ดก็ปรัมบี
อ๋อปรำปีค่ะ
ปรัมปีก็คือเจ็ด เพราะนั้นสกู๊ปรายการนี้เรียกว่าปรัมปีเมียกราหรือว่าเจ็ดมกราเชิญชมครับ
ค่ะ อืมค่ะ
วันที่ เจ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของประเทศกัมพูชา นั่นคือวันชัยชนะต่อระบบพลพตเขมรแดง หรือวันปรัมปรีมกราในภาษากัมพูชา เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในวันที่กองทัพเวียดนาม ได้ยกข้ามพรมแดนจนเข้ายึดกรุงพนมเปญจากเขมรแดงได้ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ภายหลังได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กัมพูชาเป็นประเทศหนึ่งใน AEC ที่มีปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองมาโดยตลอด ในอดีต ประเทศกัมพูชาปกครองด้วยระบอบกษัตริย์ โดยกษัตริย์ทรงอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ สมเด็จพระนโรดมสีหนุทรงขึ้นครองราชย์ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และทรงสละราชสมบัติในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แต่ยังคงกุมอำนาจไว้ได้ในฐานะนายกรัฐมนตรี ประมุขของประเทศ และประธานาธิบดี จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นายพลลอนนอนก่อรัฐประหาร สมเด็จพระนโรดมสีหนุจึงต้องเสด็จลี้ภัยไปยังกรุงปักกิ่ง และได้ร่วมเป็นพันธมิตรกับคอมมิวนิสต์เขมรแดง ต่อมาเขมรแดงภายใต้การนำของนายพลพตเคลื่อนกำลังเข้ายึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จ ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และจัดตั้งรัฐบาลกัมพูชาประชาธิปไตยขึ้นปกครองประเทศ โดยมีเป้าหมายสำคัญอยู่ที่การสร้างสังคมใหม่ที่ปราศจากการขูดรีด การเอารัดเอาเปรียบ และความไม่เท่าเทียมกัน สิ่งแรกที่เขมรแดงทำหลังจากได้รับอำนาจคือการกวาดต้อนประชาชนกัมพูชาทั้งหมดจากกรุงพนมเปญและเมืองสำคัญอื่นๆมาบังคับให้ทำการเกษตรและใช้แรงงานร่วมกันในพื้นที่ชนบท เพื่อแยกประชาชนที่ถือว่าเป็นศัตรูทางชนชั้น ไม่ว่าจะเป็นทหารข้าราชการเชื้อพระวงศ์ผู้มีการศึกษาหรือผู้มีวิชาชีพเฉพาะในด้านต่างๆออกมาเพื่อกำจัดทิ้ง การกระทำดังกล่าวนี้ส่งผลให้ประชาชนชาวกัมพูชาต้องเสียชีวิตจากการถูกสังหาร ถูกบังคับใช้แรงงานและความอดอยากเป็นจำนวนเกือบสามล้านคน ซึ่งเมื่อเทียบอัตราส่วนของประชาชนที่เสียชีวิตต่อจำนวนประชาชนกัมพูชาทั้งหมดในขณะนั้นที่มีอยู่ประมาณเจ็ดล้านห้าแสนคน ถือได้ว่าระบอบการปกครองของเขมรแดงเป็นหนึ่งในระบอบที่มีความรุนแรงที่สุดในยุคนั้น หลังจากที่เขมรแดงปกครองกัมพูชาเป็นระยะเวลาสี่ปี ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อำนาจการปกครองของเขมรแดงก็สิ้นสุดลง ภายหลังกองทัพเวียดนามได้ยกข้ามพรมแดนจนเข้ายึดกรุงพนมเปญได้ในวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนกระทั่งนำไปสู่การเจรจา มีการทำสัญญาสันติภาพกรุงปารีสในเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเปิดทางให้องค์การสหประชาชาติจัดตั้งองค์การปกครองชั่วคราว นำไปสู่การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากประเทศที่มีความขัดแย้งทางการเมืองฆ่ากันตายจนเกือบสิ้นชาติ วันนี้กัมพูชาเริ่มตั้งหลักได้แล้ว กรณีของประเทศกัมพูชาเป็นเรื่องที่คนไทยควรศึกษาไว้เป็นบทเรียนค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นการรำลึกนะคะปรัมปรีมกรา
ปรัมปรีเมียกรา
เมียกรา
เมียกรานะ
ค่ะเจ็ดมกรานะคะ
ถ้ากุมภากัมเพีย
กัมเพีย
กัมเพียนะก็ค่อยๆเรียนรู้ภาษาเพื่อนบ้านไป
อืมค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ยากเห็นไหมครับภาษามีความคล้ายคลึงกันมากเราไม่รู้จักเขาเองวันนี้เราเริ่มรู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆดูรายการนี้จะรู้จักจะรักแล้วก็จะรวยไปด้วยกัน
ค่ะ แน่นี่ดีมากนะจะรวยนี่หลายๆคนน่าจะชอบค่ะอาจารย์คะแต่ว่าวันนี้อาจารย์จะมาเล่าต่อนะคะเส้นทาง
ครับ
อาร์ สาม เอ โดยเฉพาะความสำคัญทางด้านโลจิสติกส์นะคะ
ครับเมื่อวานที่ไปเพราะว่าเราเคยเล่าในรายการนี้ครับเรื่องอนุกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงจี
ค่ะจี
เอ็มเอส
เอ็ม เอส
นะครับที่มีประเทศตรงนี้เมียนมาไทยสปป.ลาวเวียดนามกัมพูชาแล้วก็จีนจีนตอนใต้ผมเคยเล่าให้ฟังว่าวันนี้นโยบายของจีนจะใช้จีนตอนใต้ตรงมณฑลยูนานเมืองคุนหมิงนี่เป็นจุดเชื่อมรถไฟวิ่งไปทุกจุดเลยครับเส้นหนึ่งอ้อมไปทางเมียนมาเข้าประเทศไทยเส้นหนึ่งอ้อมไปทางเวียดนามเข้ากัมพูชามาเข้าประเทศไทยแล้วก็เส้นสำคัญที่เข้ามาที่สปป.ลาวและเข้ามาที่ประเทศไทยที่หนองคายที่เมื่อปลายปีที่แล้วที่ท่านนายกหลี่เค่อเฉียงมานายกจีนมามาเซ็น
จีนค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ็ม โอ ยู กับไทยก็เส้นเนี้ยครับแต่เป็นเส้นในส่วนของเมืองไทยคือหนองคาย
อื
ที่จะรับเส้นนี้มานะครับทีนี้รถไฟที่ผมไปผมก็เลยบอกว่าอยากไปดูที่บ่อเต็นนะครับบ่อเต็นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในเส้น
ม ค่ะ อืม
อาร์สามเอ
อาร์ สามเอ ค่ะ
บ่อเต็นเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศสปป.ลาวซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นคนจีน
อืม
มาเอาไปนะครับคนจีนที่ว่านี่คือในโจคุน
ค่ะ โชกุน
นะครับภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้นี่คือแผนผังเฉพาะส่วนของโลจิสติกนะครับเป็นส่วนของโลจิสติกที่เขาจะทำเขาเช่าพื้นที่หมื่นกว่าไร่
ค่ะ อืม
ระยะเวลาสัมปทานเนี่ยเก้าสิบปี
อืมค่ะ อืม
ห้าสิบปีแรกต่อยี่สิบปีต่อยี่สิบปี
ก็คือพัฒนาก่อนแล้วก็ถึงจะค่อยๆเจริญด้วยกันไปนะคะค่ะ
พัฒนา ครับทีนี้โลจิสติกเนี่ยใช้เวลาเพราะว่ากว่าทางรถไฟจะสร้างอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับไล่ลงมาจากคุนหมิงเนี่ยนะครับมันเขาก็เลยเอาการท่องเที่ยวมานำก่อน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเอาการท่องเที่ยวมานำก่อนนี้ผมให้ดูจะดูอะไรก่อนนี้ดูแผนที่ก่อนละกันว่าเส้นทางมันเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะเส้นทางก่อน นะคะไปเชื่อมต่อตรงไหนยังไงบ้างนะคะไปดูกันค่ะ
ครับมาดูกราฟิกนะครับ แผนที่เส้นทาง อาร์ สาม เอ เนี่ยที่บอกว่าวิ่งลงมาจากคุนหมิงซึ่งอยู่ภาค
ค่ะ อืม
ตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นี่คุนหมิงอยู่ข้างบนสุดโน่นเลย นะครับ
อืม
นี่ประเทศไทยอยู่นี่เมียนมานะครับนี่สปป.ลาวเนี่ยนะครับจากคุนหมิงไล่ลงมานะครับแล้วส่วนนี้ส่วนใต้สุดของคุนหมิงเนี่ยนะครับอันนี้ยังเป็นมณฑลคุนหมิงอยู่เส้นนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนนี้เรียกว่าสิบสองปันนา
อืม
เป็นเขตปกครองตนเองพิเศษ
ค่ะ
สิบสองปันนานะครับแล้วก็เมืองที่เรียกว่าเชียงรุ้งหรือจิงหงเนี่ยอยู่ตรงนี้
อืมตรงนี้เลยนะคะตรงกลางเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้น เส้นทางรถไฟก็จะมาอย่างนี้จากคุนหมิงไล่มาเรื่อยนะครับมาถึงเชียงรุ้งแล้วจากเชียงรุ้งเนี่ยนะครับมาตรงนี้มาชายแดนตรงนี้คือชายแดนระหว่างสปป.
อ๋อแยกออกมาค่ะ
ลาว กับจีนนะครับ
ค่ะ
ของฝั่ง จีนเรียกว่าบ่อหาน
ค่ะ
ของฝั่งสปป.ลาวเรียกบ่อเต็น
อืม
ตรงนี้แหละครับหมื่นกว่าไร่
ค่ะบ่อหานกับบ่อเต็นนี่ติดกันตรงนี้หมื่นกว่าไร่ค่ะ
เป็นชายแดนติดกันอ่าเป็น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 ชายแดนที่ติดกันบ่อหานอยู่ฝั่งจีน
ค่ะ อืม
บ่อเต็นอยู่ฝั่งสปป.ลาวสปป.ลาวให้เช่าพื้นที่นี้หมื่นกว่าไร่เก้าสิบปี
ค่ะ อืมเก้าสิบปี
เพื่อพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเขตนี้ทำอะไรบ้างเขตนี้ก็คือจะทำระบบโลจิสติกทั้งหมดเพราะมันคือผ่านหลายประเทศถูกไหมครับขนของจากจีนมาลาวจากสปป.ลาวจะเข้าประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ อืม
ตรงเชียงของตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมี
ค่ะ อืม
จุดรับรถ
ค่ะ
จุดเปลี่ยนรถจุดเก็บภาษีจุดระบบทั้งหมด
ค่ะ จุดเชื่อมต่อตรงนั้นนะคะค่ะ
ทั้งหมดจุดสอดทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นทำนี้คนที่มาดูแลเนี่ยก็คือคนที่เป็นเจ้าพ่อธุรกิจท่องเที่ยวตรงนี้นะครับก็เหมือนกับเขตเนี้ยเขตปกครองพิเศษเนี่ยสิบสองปันนาส่งคนนี้มา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บริหารตรงนี้สิ่งที่เขาทำเขาทำอะไรบ้างเขาเริ่มทำอย่างนี้ครับเขาเริ่มทำการท่องเที่ยว
ค่ะ
เขาเริ่มทำการท่องเที่ยวถ้าให้ดูภาพอินเสิร์ตเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเขาบอกว่าโลจิสติกเนี่ยกว่ามันจะเริ่มได้ใช้เวลาอีกหลายปี
อืม
นะครับวันนี้เขตปกครองนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือฉากของทิฟฟานี่
ค่ะ ทิฟฟานี่โชว์ของประเทศไทยที่พัทยาที่ไปที่โน่นเลยค่ะ
มีสองฉาก ใช่แล้วครับมี นี่อันนี้ตรงนี้เลยจุได้ห้าร้อยคน
โอ้โห
จุได้ห้าร้อยคนนะครับแล้วก็นี่เป็น
ค่ะ
ไปซ้อมแล้วนักแสดงไปซ้อมแล้วยี่สิบกว่าคน
อื ม
ไปซ้อมกันแล้วนะครับแล้วก็จะเปิดแสดงก่อนตรุษจีนก็คือกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้แล้ว
ค่ะ ใกล้ๆนี้แล้ววางแผนกันไปกันได้นะคะค่ะ
ครับ อลังการมากเพราะว่าเขามองอย่างนี้ครับเขามองว่าหนึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยเขามีหมดนะครับมีดิวตี้ฟรี
เออ ค่ะ อืม
ทิฟฟานี่โชว์ไป มีเดินป่ามีบอลลูนมีครบทุกอย่างแล้วเขามองว่าวันนี้สิบสองปันนาเนี่ยมีคนอาศัยหนึ่งล้านคน
ค่ะ
แต่คนจีนมาเที่ยวที่สิบสองปันนาเนี่ยปีละสิบสองล้านคน
อืม
เขาก็มองว่าสมมติเขาดึง สิบเปอร์เซ็นต์ มาเที่ยวตรงนี้ได้ตรงนี้จะเกิดทันที
ค่ะ
นะครับแล้วคนตรงนี้คือใครเวลามาเที่ยวผมก็ถามจะมีใครมาเที่ยวทำไมคนจีนต้องมาเที่ยวตรงสปป.ลาว
เป็นกลุ่มไหน ค่ะ
เขาบอกเป็นคนจีนซึ่งยังไม่ได้ทำพาสปอร์ตทำยาก
อืมก็คือไม่ต้องไม่ต้อง
ใช้แต่บัตรประชาชน
ก็คือสามารถข้ามมาได้แล้ว
ข้ามมาเลยเพราะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นข้อตกลงระหว่างรัฐบาลจีนกับรัฐบาลสปป.ลาว
ค่ะ อืม
ดูสิครับดูวิธีคิดเขาเรียบร้อยขนาดนั้น
โอ้โห คิดให้แบบเสร็จแบบเสร็จเรียบร้อยเลยไม่ต้องใช้แบบวีซ่านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้อันอันนี้คือการท่องเที่ยวซึ่งจะมาแน่นอนนะครับแล้วก็เริ่มแน่นอนแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือระบบโลจิสติกครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะครับทั้งซื้อของจากประเทศจีนแล้วก็ส่งของไปขายประเทศจีนข้างในคือผลไม้ไม่น่าเชื่อเราเห็นอยู่เมืองไทยเห็นผลไม้จีนทะลักเข้ามาเราคิดว่าเราเป็นผู้ซื้อจากประเทศจีนมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ความจริงแล้วเราส่งออกไปประเทศจีนมากมายเช่นเดียวกันหลายอย่าง
ค่ะ
กล้วย
อืม
นะครับมังคุด
ค่ะ
และหลายๆตัวเนี่ยจีนผลิตไม่พอขายมาปลูกที่สปป.ลาวก็ไม่อร่อยเท่าเมืองไทย
อื
นะครับรวมทั้งทุเรียนด้วยแล้วก็ส่งกันเข้าไปนะครับเริ่มส่งไปมากเพราะฉะนั้นเส้นนี้เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยการขนส่งจะสะดวกขึ้นเยอะมาก
ม ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์คะที่อาจารย์บอกว่าจะเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกจะให้อาจารย์ขยายความโลจิสติกที่ว่านี่คือระบบต่างๆคือมันต้องมีการเชื่อมโยงกันเบ็ดเสร็จสรรพไม่ใช่ว่าจะเป็นรถไฟหรือว่าทางเอ่อทางถนนนะคะอาจารย์
ครับ คือวันนี้ประเทศจีนพันกว่าล้านนะครับตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกเนี่ยก็คือยูนนานกวางสี
ค่ะ ค่ะ
สิบสองปันนานี้ก็หลายร้อยล้านคน
อืม
นะครับขนของวันนี้ใช้วิธีขนใส่รถบรรทุก อาจจะเป็นคอนเทนเนอร์หรือเป็นรถบรรทุกมา
อืม ก็คือยังใช้วิธีโบราณอยู่นะคะ
ผ่าน วิ่งมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงนะครับเราจะมาทางไทยเนี่ยมาถึงชายแดนต้องมาทำพิธีศุลกากรเข้าสปป.
ค่ะปกติค่ะ ค่ะ หยุดอีกนะคะ
ลาว อ่าเข้าตรงนั้นส่วนที่หนึ่ง
ค่ะ
จะออกจากจากสปป.ลาวทำพิธีการ
ค่ะ
จะเข้าไทยทำพิธีการ
ต่ออีก
ยุ่งวุ่นวายไปหมดนะครับแล้วรถเนี่ยเนื่องจากวันนี้ถนนจากในช่วงสปป.ลาวมาถึงไทยเนี่ย
โอ้โห อืม
เป็นคดเป็นเขาเป็นคดเคี้ยว
ค่ะ
ขับรถเฉพาะรถเก๋งเนี่ยรถตู้เราใช้เวลาว่าทำเวลาแล้วเนี่ยนะครับสี่ชั่วโมงเสร็จสองร้อยกิโลเสร็จเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นรถ เอ่อรถอะไรรถเทรลเลอร์เนี่ย
ค่ะ
ต้องมีอย่างน้อยแปดชั่วโมงอันตรายมากเพราะต้องขับช้าๆ
โอ้โห อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรียบร้อยแล้วทั้งนี้เป็นเขตโลจิสติกเนี่ยนะครับเนี่ยตอนนี้การขนของเป็นแบบนี้ครับเห็นรถตู้สีเขียวนี่รถของไทย
ค่ะ อืม เนี่ยค่ะระบบแบบ ที่ยังใช้กันอยู่นะคะค่ะ
ของไทยส่งไปจะส่งไปจีนสีแดงนี่มาจากจีนเอาท้ายมาต่อกัน
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็ใช้แรงงานคนขน
ส่งขนของตรงนั้นเลย
ใช่แต่ถ้าระบบตรงนี้สะดวกใช้ตัวเครนยกคอนเทนเนอร์
ค่ะ ค่ะ ก็คือเอาออกแล้วก็
จากรถหนึ่งใส่รถหนึ่งเลย
ต่ออีกรถหนึ่งเลย
แล้วกระบวนการทั้งหมดจะเบ็ดเสร็จจบอยู่ในเขตพิเศษบ่อเต็นตรงนี้
เข้าใจละ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะสุดท้ายนี่คือเมื่อวานนี้ได้ทราบว่าอาจารย์ได้พบกับผู้บริหารของสปป.ลาวด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับอันนี้เป็นข่าวดีของนักธุรกิจไทย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในการบริหารโลจิสติกตรงนี้นะครับอันนี้คือเจ้าของคือนายโจคุนเนี่ยนะครับเขาได้ตกลงให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องโลจิสติกเมืองไทย
ค่ะ อืม
คือคุณวรทัศน์ตันติมงคลสุขเนี่ยนะครับคนที่ยืนอยู่ขวามือติด
ค่ะ ค่ะใกล้ๆค่ะ
ซ้ายมือเนี่ยติดกับผมเนี่ยนะครับไปเซ็นเป็นไปบริหารเขต โลจิสติกทั้งหมด
อืม
ร้อยกว่าไร่ตรงนั้น ซึ่งมูลค่าสินค้าที่เราคิดว่าจะผ่านตรงนี้ปีหนึ่งน่าจะประมาณเป็นแสนล้าน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคนไทยถ้าจะทำธุรกิจกับจีนต่อไปนี้ ผมว่าจะสะดวกขึ้นเพราะว่ามีคนไทยไปดูแลเรื่องโลจิสติกที่นั่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมได้ถือโอกาสคนคนขวามือที่ผมมอบ ดี วี ดี อย่างนี้นะครับ
ค่ะคือ
ก็คือท่านเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์
อืม
ประจำ สิบสอง ปันนา
ค่ะ
เห็นไหมครับ ทุกคนลงมาทุกคนเห็นความสำคัญ
อืม
กระทั่งตัวฝ่ายต่างประเทศ
ค่ะ
ของ หลวงน้ำทา
อืม
ก็แวะเข้ามาดูด้วยตอนนี้ทุกฝ่ายเขาจับมือกันหมด
ก็คือหลายๆฝ่ายให้ความสนใจนะคะ
แต่ที่น่าประหลาดใจดรรุ่งครับ ทุกคนพูดภาษาไทยได้ คน สิบสอง ปันนาไทยหรือพูดไทยกับเรารู้เรื่อง
โอ้ อืม
คนสปปลาวพูดไทยกับเรารู้คุยไทยกันสนุกสนานมากอ่าเป็นเป็นอีกมิติหนึ่งวันหลังจะมาเล่าให้ฟังต่อเนื่องถึงความ
ค่ะ
Amazing ตรงนี้
นะ Amazing มากๆที่อาจารย์เล่ามานะคะยังไงก็เป็นโอกาสที่สำคัญของคนไทยเราด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมา AEC Plus Delivery สักครู่ค่ะ